มีนิสัยที่ขี้หลงใหลในตัวเอง เพราะว่าตนนั้น
อ๋อ
มีความสามารถในความ ซึ่งมีความสามารถในความวิ่งเร็วมากๆ
ในการวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้นั่นเกี่ยวไหมนุ่น นู่นนู่น ต้นไม้นุ่นเกี่ยวไหม
ต้นไม้ต้นไม้
เกี่ยวครับเกี่ยวครับ
เกี่ยวมานี่เกี่ยวมานี่มาแสดงตรงนี้ ในกองไฟนี่ แล้วแต่นะถ้าไม่ร้อนตรงนั้น
มีวันหนึ่งกระต่ายตัวนั้นได้วิ่งไปพบกับเต่าตัวหนึ่ง ซึ่งเต่าตัวนั้นวิ่งช้ามาก กระต่ายจึงดูถูกเต่าไปว่า เราจะเสียใจมากถ้าได้เกิดเป็นนายที่มีความสามารถที่วิ่งช้ามาก เต่าจึงช้า
อะไรเต่าจึงช้า เอาดีๆอย่าตื่นเต้นครูมานพช่วยหน่อย
เต่าจึงท้ากระต่ายแข่งวิ่ง ว่าผู้ที่แพ้ จะต้องยอมรับว่าอีกฝ่ายนั้นวิ่งเร็วกว่า
ครูนึกว่าแต่ลิ้นน้องเองมีปัญหาเองก็มีปัญหาเรื่องลิ้นนะนี่
เมื่อถึงวันแข่งขัน
ไม้ตัวนี้
ไม่ใครไม่ผมหรือเปล่า
เมื่อเริ่มการแข่งขัน กระต่ายตัวนั้น ก็เริ่มวิ่งนำเต่าไป อย่างไกลโพ้น เมื่อกระต่ายวิ่งมาไกลแล้ว กระต่ายจึงเกิดคิดประมาท จึงนอนรอเต่าอยู่ที่ใต้ต้นไม้ ในระหว่างที่กระต่ายได้นอนอยู่เต่าก็มีความอดทนในการวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยในที่สุด
ถ้าเดินขนาดนี้ถึงแล้วโทรมาบอกเด้อ เต่าเอ๋ย เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโปโปมันทำหัวละปุบโปโป เต่าเอ๋ยเต่าเต่าแล้วมันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโปโปมันทำหัวปุบปุบโปโป บอกให้ทำหัวมันก็
และเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา
ตูดใส่
ก็ได้พบว่าเต่านั้นกำลังวิ่งเข้าเส้นชัยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
และเมื่อเต่าเข้าเส้นชัยแล้ว จึงทำให้กระต่ายแพ้ และยอมรับว่าเต่านั้นไม่ได้วิ่งช้า จบบริบูรณ์
อ้าว จบบริบูรณ์
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทในกิจที่ตนทำครับ
ขอบคุณประมาณ สามัญรุ่นใหญ่ยืนครับ สามัญรุ่นใหญ่ยืนขึ้น
นักแสดงกลับเข้าที่นะครับ ขออนุญาตครับ
แล้วคนอื่นไม่สนุกเลยเหรอ เต้นก็ได้ลูก
เอา แล้วคนอื่นไม่เต้น